สวัสดีครับเจอเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการปลูกโกโก้นะครับที่จะช่วยเป็นเพื่อนคู่คิดนะครับมิตรคู่สวนของคุณนะครับก็คือการปลูกโกโก้ไปด้วยกันมานะครับเปิดคลิปนี้ด้วยการเล่นคำนะครับก็พอดีครับพอดีพอดีพอดีได้หลังจากผ่านไปวันสองวันนี้นะครับก็มี จากส่งข้อความมาทาง Facebook นะครับแล้วก็มีโทรมาด้วยนะครับก็มาถามเรื่องของการ ปลูกแบบมีพันธสัญญานะครับหรือว่าซื้อต้นกล้ากับบริษัทแล้วก็ขายคืนให้กับบริษัทนั่นเลยก็เลยเป็นคลิปที่มาว่าโอเคถ้าอย่างนี้เนี่ยอยากจะแบ่งปันว่า ปลูกแบบมีพันธสัญญาดีกว่าจริงเหรอครับอ่านะครับก็ดีกว่ากับอะไรครับดีกว่าก็มีหลายคนนะครับที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกอิสระนะครับปลูกอิสระแปลว่าซื้อต้นกล้ามาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็ลงปลูกดูแลรักษาแล้วก็ทำการตลาดเองนะครับไม่ได้ขึ้นกับใครนะครับก็เรียกว่าเป็นการปลูกอิสระนะครับกับอีกส่วนหนึ่งครับก็มี เกษตรกรนะครับที่ปลูกแบบมีพันธสัญญาที่อาจจะไปฟังการประชุมมานะครับแล้วก็การให้ข้อมูลความรู้จากบริษัทต่างๆในประเทศไทยนะครับซึ่งณเวลานี้นะครับผมเชื่อว่ามีมากกว่า หลายสิบบริษัทเลยนะครับมากกว่าสิบบริษัทแน่นอนนะครับที่ เป็นเกษตรทั้งเชิงพันธสัญญานะครับก็ก็จะมีการให้ตั้งแต่ต้นกล้านะครับการส่งทีมผู้เชี่ยวชาญมาดูแลนะครับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับหรือลูกไร่ลูกสวนผู้ปลูกโกโก้นะครับแล้วก็มารับซื้อผลผลิตถึงหน้าสวนนะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้ผมต้องพูดว่าอยากจะเปรียบเทียบในคลิปนี้ให้ฟังอย่างนี้ครับ ในบางส่วนนะครับในดีมีเสียในเสียก็มีดีเช่นกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่เราครับผมต้องบอกว่าอยู่ที่เราเลือกเลยอย่างผมเนี่ยเลือกอิสระครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมจะได้ จินตนาการเพราะผมเองเป็นนักการตลาดอยู่แล้วนะครับนี่คือความถนัดเดิมของผมเลยนะครับอาชีพเดิมเลยนะครับแล้วก็ผมเลยเชื่อของการปลูกอิสระอิสระคืออะไรครับเพราะว่ามนุษย์ทุกคนชอบความเป็นอิสระได้ create ได้ create งานของเรานะครับอย่างผมก็สร้างชิ้นงานของผมขึ้นมาก็คือคาเคาระนองนี่ก็อาจจะเป็นบริษัทแต่ผมไม่ได้เป็นบริษัทที่ เป็นเกษตรพันธสัญญาใดๆนะครับผมแค่ส่งเสริมให้กับสมาชิกแล้วก็เราหวังครับว่าอยากตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนอยากทำเพื่อชุมชนครับแล้วก็ผมมีฝันมีเป้าหมายครับอยากให้จังหวัดระนองปลูกโกโก้แซมสวนยางให้จังหวัดระนองเนี่ยปลูกโกโก้ได้เยอะขึ้นเพราะผมศึกษามีความเข้าใจดีแล้วว่าสภาพภูมิอากาศที่นี่เหมาะเอื้อกับการเติบโตของโกโก้และที่สำคัญศัตรูแมลงก็น้อยมากผมลงไปศึกษาวิชาความรู้เนี่ยจากคนเก่าคนแก่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุเจ็ดสิบอัพครับในอดีตเนี่ยเขาปลูกโกโก้เยอะมากครับแล้วก็ประสบปัญหากับการไม่มีตลาดมารองรับเขาเหล่านั้นนะครับก็ไปนั่งขอคำขอความรู้ไปนั่งฟังท่านเหล่านั้นบนนะครับไปนั่งฟังท่านเหล่านั้นเตะเตือนนะครับว่าอย่าทำเลยนะครับอย่าอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็เล่าเรื่องพันธสัญญายิ่งพอเล่าเรื่องพันธสัญญาท่านนั้นก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หลอกขายต้นกล้าแล้วมันก็ไปมันทิ้งอืมอย่างนี้นะฮะก็เลยเป็นที่มา ของหนึ่งในข้อกังวลบนใจหนึ่งในข้อลิ้นพันละหนึ่งในข้อกังวลใจที่หลายๆคนกังวลอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ การปลูกแบบพันธสัญญา ผมมองว่าเป็นข้อดีนะ ดีตรงที่ว่าถ้าหลายๆคนไม่มีความรู้เลย ความรู้เป็นศูนย์เลย นะครับ แต่จริงๆผมไม่เชื่อว่าไม่มีความรู้นะ เกษตรกรทุกคน ผมเชื่อว่าปราชญ์ชาวบ้านน่ะปราชญ์ทั้งนั้นไม่งั้นคุณจะใช้วิชาชีพการเกษตรในการเลี้ยงตัวเองได้เหรอ ถูกไหมครับ คุณเลี้ยงตัวเองมาได้แล้วส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทมาแล้วนะครับ จากวิชาการเกษตร แต่เพียงแต่โกโก้มันเป็นของใหม่สำหรับคุณแค่นั้นเอง แล้วมนุษย์ทุกคนครับ กลัวในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้นะครับ เมื่อไม่รู้ก็จะใช้เงินเพื่อซื้อความรู้ไปเลย มันก็สบายใจดีนะนะครับ แบบมีพันธสัญญานะครับ ก็ดีมีคนมารับซื้อ มีคนมาดูแล เอาต้นพันธุ์มาให้ มีคนมาดูแลและการปลูกให้ความรู้ แล้วก็มารับซื้อถึงสวน ก็สบายๆไม่ต้องคิดอะไร ถึงเวลาฉันก็ตัดขายตัดขายแล้วก็บำรุงตามที่เขาแนะนำก็เออก็จบนะ ผมว่าหนึ่งมันก็เป็นช่องทางเลือกที่ดีนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่ออีกว่าหลายคนที่ศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง จนมาเจอผมในคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะมีข้อตังหงิดตังหงิดใจว่าเฮ้ยไม่เอาอะรู้สึกว่าเกษตรพันธสัญญา มันมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง มันมีอะไรที่มันต้องเสียเปรียบแน่ๆนะครับ บริษัทเหล่านี้เป็นนักธุรกิจต้องมาเอาเปรียบเกษตรกรแน่ๆ อันนี้ก็อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าในเจตนาของบริษัทเหล่านั้นนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าเราเป็นคนดีอ่ะเราก็มีเจตนาดีนะครับ ก็ในเมื่อ เกษตรกรขาดความรู้ ขาดความเชื่อมั่น ขาด ความเข้าใจว่าปลูกแล้วจะไปขายใคร เขาก็มารองรับมาแก้ปัญหาตรงนั้นให้กับเกษตรกร หลายคนก็บอกผมอีก เอาเปรียบตั้งแต่ต้นพันธุ์แล้วทำไมต้นกล้าแพงจัง อืมนะครับ ก็อยากให้มองอีกมุมหนึ่งครับ ว่าเกษตรที่เป็นพันธสัญญานะครับ บริษัทเหล่านั้นผมเชื่อว่าเขามีค่า maintenance maintenance คืออะไรครับ คือการบริหารจัดการแน่นอนครับ ธุรกิจไม่สามารถทำคนเดียวได้ ถ้าทำคนเดียวไม่เรียกธุรกิจครับ เราเรียกว่างานอดิเรกนะครับ สิ่งที่ทำคนเดียวเรียกว่างานอดิเรก ถ้าขึ้นชื่อว่าธุรกิจต้องทำหลายคนแน่นอนครับ เขาอาจจะมีองคาพยพต่างๆ ที่จะต้องกินต้องใช้เป็นค่า maintenance ค่าบริหารจัดการต่างๆ เพราะงั้นบริษัทเหล่านั้นก็ต้องมาคิดกระบวนการบวกไปถึงต้นทุนในการทำกำไรในอนาคต ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อเป็นบริษัททำธุรกิจก็ไม่ใช่บริษัทหรือมูลนิธิในการทำการกุศล บางคนบอกว่าถ้ามันดีจริงทำไมไม่เอาต้นกล้าไปให้เขาก่อนล่ะ ได้ผลผลิตแล้วค่อยเอาคืน อย่างที่ผมบอกแหละครับ นี่คือธุรกิจไม่ใช่มูลนิธิหรือการกุศลใดๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งมันเป็นเศรษฐกิจที่ดี ผมก็เชื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้าภาครัฐก็มาสนับสนุนนะครับ ทีนี้เราอย่าไปกังวลอะไรครับว่าต้นกล้าจะมีราคาถูกที่นั่นถูกกว่าที่นี่แพงกว่านะครับ อย่าไปกังวลเรื่องนั้น กลับมาที่เราครับ หลายๆคลิปที่ผมทำไป ผมพูดถึงเป้าหมายจำได้ไหมฮะ ถ้าเป้าหมายเราชัดนะครับ เราก็ ขจัดอุปสรรคไปทั้งหมด ถ้าเราศึกษาหาความรู้ตัวความรู้เราก็จะไปทำลายความกลัว ความกลัวต่างๆ มันก็เป็นกำแพงที่กั้นเราไว้นะครับ ให้เราไม่สามารถก้าวข้ามมันได้ แต่เมื่อเรามีความรู้ครับ เราก็สามารถทลายกำแพงเหล่านั้นครับ เพื่อจะมีความรู้ในการปลูกของเรา ในการที่จะ create สวนของเรา ในการที่จะ ทำตามเป้าหมายของเรานะครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมยังคิด ผมยิ้มอยู่ในใจเล็กนะ ผมไม่ต้องมีพันธสัญญากัน อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับ ขอยืนยันว่านี่คือความคิดส่วนตัว แน่นอนผมคิดอาจจะถูกของผมคนเดียวนะครับ แต่สำหรับใครที่ทำเป็นพันธสัญญาแล้ว ผมก็เชื่อว่าท่านก็ได้รับความสะดวก แล้วก็ความสบายใจระดับหนึ่งแน่นอนครับ ทีนี้เมื่ออนาคตจะบิดพลิ้วทางสัญญากันไหมอีกที นั่นก็ไม่ทราบได้ครับ เพราะมันเป็นเหตุผลทางธุรกิจเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับมาที่เป้าหมายเรานะครับ อยากจะแปรรูปอย่างชัดเจนแน่นอนกระบวนการต่างๆ เราไม่ต้องมานั่งกังวลใจเรื่องเหล่านั้น เรามองไปถึงการแปรรูป Product ของเราให้มันดีกว่านะครับ และนี่ก็เป็นน่าจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่ว่าได้นะ ส่วนใครมีความคิดยังไงนะครับ คอมเมนต์ด้านล่าง YouTube มาคุยกันได้นะครับ ว่ามันนั้นยังไง แต่ว่าผมขอร้องไว้อย่างหนึ่งนะ อะไรที่เราไม่รู้ก็ไม่ต้องไปโจมตีใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนมนุษย์นะครับ เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย มีไฟ มีฝัน มีความหวังครับ ปลูกโกโก้ก็อยากมีรายได้ อยากมีรายได้ก็อยากเลี้ยงดูครอบครัวเราให้ได้ดี ถูกไหมครับ แล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่เราอยากทำ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่มีถูกมีผิดครับ ปลูกโกโก้กับบริษัทแบบพันธสัญญาดีกว่าปลูกอิสระจริงเหรอ ก็ลองเปรียบเทียบดูตัวเองครับ ค้นหาไปที่เป้าหมาย แล้วท่านจะได้คำตอบด้วยตัวเองครับ ว่าปลูกแบบพันธสัญญากับปลูกแบบอิสระ แล้วสามารถ create ด้วยตัวเองในการที่จะแปรรูป ในการที่จะทำช่องทางจำหน่าย ในการที่จะพัฒนาต่อยอดทางธุรกิจไปได้อีกหลากหลาย โอ้โห เอ่อ คุณลองไปเดินดูพอวันหนึ่งคุณเดินเข้ามาในโกโก้แล้วเนี่ย ผมเนี่ยเวลาไปห้างปั๊บผมตรงไปที่แผนกกาแฟโกโก้ก่อนเลยนะ เฮ้ย มีโกโก้กี่ยี่ห้อที่นำเข้ามานะครับ มีโกโก้อะไรบ้างที่หลากหลาย วันนี้ลูกผมเนี่ยได้ทานได้ชิมได้ test ได้ทานช็อกโกแลตไปพร้อมผมนะครับ ก็ได้รู้ว่าส่วนผสมนั่งดู YouTube อันนี้ก็คือความสนุกของคนที่ปลูกอิสระนะนะครับ อ่า คนที่ปลูกแบบพันธสัญญาอาจจะไม่เข้าใจ feeling นี้ คนที่ปลูกแบบพันธสัญญาอาจจะรู้สึกว่าสบายใจ เดี๋ยวมันเป็นลูกก็จะ มีคนมาซื้อแน่นอนนะครับ ลงทุนซื้อปุ๋ย ซื้อต้น ซื้อปุ๋ย ซื้อการใส่ใจดูแล แล้วเดี๋ยวก็นำรายได้มาจุนเจือครอบครัว ทำตามเป้าหมายของตัวเองได้ แต่คนปลูกอิสระก็จะสนุกอีกแบบนึงครับ อย่างที่ผมบอกครับได้ create เฮ้ย เค้กร้านนี้ใช้ส่วนเป็นเค้กช็อกโกแลตทำแบบนี้ เฮ้ย มันได้ create มันได้ส่งต่ออย่างผมเนี่ย น้องสาวผมเขาชอบทำงานเบเกอรี่ พอผมปลูกโกโก้ปั๊บ โอ้โห สบายเลยครับ โกโก้ powder ของผมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวตรงนั้นเราจะเป็นร้านขายโกโก้ด้วยนะครับ ในศูนย์เรียนรู้ของเรา มีโอกาสก็มาชิมกันได้ครับ ก็จะมีโกโก้สูตร ตอนนี้น้องผมเนี่ย น้องสาวผมเนี่ย มีโกโก้ร้อยกว่าสูตรเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ออกมาทำแล้วผมก็จะมาทำคลิปแบ่งปันเพื่อใครครับจะได้เป็นอาชีพหนึ่งในการที่ทำโกโก้ขึ้นมาก็ได้นะครับทำโกโก้ขายก็ได้แล้วก็อีกอีกเจ้าหนึ่งอยู่ที่วงเวียนใหญ่ครับผมอยากไปสัมภาษณ์มากเลย เป็นโกโก้อินดี้ครับเขาขายเฉพาะตอนเที่ยงคืนแล้วก็ขายแค่ร้อยแก้วเท่านั้นต่อวันโอ้โหคุณครับคนไปรอคิวตั้งแต่ สี่ทุ่ม นะครับหมดร้อยแก้วแล้วปิดกลับบ้านเลยครับแล้วก็คนที่ไปชิมก็อร่อยมากเดี๋ยวมีโอกาสกลับไปกรุงเทพนะครับให้พ้นสถานการณ์โควิดเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปแล้วก็มาให้ชมอย่างน้อยครับได้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ปลูกอิสระแน่นอนครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านศึกษาข้อมูลมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็ใจหนึ่งก็อยากจะปลูกอิสระนะครับแต่อีกใจหนึ่งก็อาจจะยังกังวลนะครับแล้วก็มีภาระหลายๆอย่างเหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นทุกๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคของบริษัทที่เป็นเกษตรพันธสัญญาเขาก็ทำ คิดโมเดลธุรกิจนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ทั้งนั้นครับธุรกิจคือการแก้ปัญหาแก้ปัญหาให้กับผู้คนนั่นคือผลกำไรของเขาเนี่ยครับนี่ก็ขอฝากไว้เพราะฉะนั้น ปลูกแบบมีพันธสัญญาหรือว่าปลูกแบบอิสระ แล้วแต่ความชอบครับเลือกได้เลยไม่ถูกไม่ผิดนะครับแต่ว่ากระบวนการที่จะมีการหลอกลวงไหมอันนี้ต้องศึกษาดีๆครับอย่า ฟังแต่ที่เขาว่าจงใช้วิจารณญาณในการ พัฒนาอย่างเมื่อก่อนเนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยมีการซื้อของแล้วก็หลอกลวงกันบางคนก็ก็ยังทำยังไงล่ะก็ในเมื่อยังต้องซื้อของออนไลน์อยู่ก็ search ฮะว่า Facebook นี้เบอร์โทรนี้เลขบัญชีนี้เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็เพื่อป้องกันได้ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาความรู้เหล่านี้ครับอย่าเพิ่ง แห่เป็นไปตามกระแส นะครับว่าบริษัทนั้นดีบริษัทนี้ดีพิจารณาให้ดีครับบริษัทนี้มีการ manage maintenance แบบไหนนะครับก็ศึกษาเอาเองนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับความรู้ค่าความไม่รู้ได้นะครับความรู้ค่าความกลัวได้แล้วก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงครับเราเสียค่าความไม่รู้เนี่ยเยอะที่สุดจ่ายไปกับค่าความไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะครับจ่ายไปกับค่าความที่เราไม่รู้หรือเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านว่าเสียค่าโง่นั่นเอง <laughs> นะครับเสียค่าโง่นี่แหละครับก็คือว่าเราค่าความไม่รู้แพงเสมอผมเองก็เลยต้องศึกษาข้อมูลหาข้อมูลอยู่ใน YouTube นะครับก่อนที่จะมาทำโกโก้ก่อนที่จะมาเป็น เอ็น ที ช่องนี้นะ เอ็น ที เกษตรอสังหาเนี่ยผมก็จะทำอสังหาเกี่ยวกับเกษตรด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยจะค่อยเล่าให้ฟังเนาะแต่ในคลิปนี้เราพูดถึงประเด็นก็คืออยู่ในที่เริ่มจะไปเรื่อยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือพอเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขนะเราก็อยากแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันแล้วมันเฮ้ยมันมีเข้ามาแล้วปัญญามันเกิดเนี่ยโกโก้เหล่าบรรดาครูบาอาจารย์ผมนะครับก็สอนนะครับอย่างเนี้ยถุงขาวๆที่ท่านเห็นเนี่ยการปลูกไปเนี่ยมีนัยยะทั้งนั้นครับมีแผนที่จะทำเพื่อการตลาดในอนาคตนะครับมีแผนเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับในการปลูกโกโก้วันนี้ผมอยากจะแบ่งปันและผมอยากจะให้ช่องผมเนี่ยให้ความรู้นะครับเป็นเพื่อนในการปลูกกันไปนะวันนี้เป็นเป็นปลูกโกโก้ไปด้วยกันอนาคตแปรรูปโกโก้ไปด้วยกันอนาคตสร้างช่องทางการตลาดโกโก้ไปด้วยกันลงทุนในอสังหาเพิ่มมูลค่าไปด้วยกันชุดความรู้เหล่านี้ครับที่ผมอยากจะแบ่งปันเพราะว่าตัวเองก็ถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะครับที่ กล้าเอาตัวเองนะครับไปสัมผัสกับหลายๆประสบการณ์นะครับในการทำมาหากินในการทำธุรกิจทุกๆองคาพยพการเป็นลูกจ้างการเป็นนายจ้างก็เลยคิดว่ามีความรู้เหล่านี้ครับอยากจะมาแบ่งปันได้แล้วก็อยากจะสอนเก็บไว้ด้วยนะครับในช่องทางนี้อย่างน้อยๆลูกชายผมได้มาดูในอนาคตนะครับก็ฝากไว้วันนี้เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะได้คำตอบแล้วเนาะ ว่าปลูกแบบมีพันธสัญญาหรือว่าปลูกแบบอิสระดีกว่าตรงนี้นะครับดีหรือไม่ดีอยู่ที่ท่านเป็นคนตัดสินใจครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับมีคำถามใดๆอยากให้ผมทำคลิปส่วนไหนที่มันจะได้สลายข้อกังวลนะครับสลายสิ่งที่มันโต้แย้งอยู่ในใจคุณนะครับที่มันยังไม่ลงมือทำสักทีเพราะมันติดขัดนั่นติดขัดนี่พิมพ์มาครับแล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งปันความรู้น้อยๆที่ผมมีครับไปให้กับพวกเราเพื่อที่เราจะได้ปลูกโกโก้ไปด้วยกันและเดี๋ยวอนาคตแปรรูปไปด้วยกันวันหนึ่งข้างหน้าดีไม่ดีเราอาจจะมั่งคั่งไปด้วยกันก็ได้ครับจากการทำเกษตรและนี่คือผมเชื่อว่าวิธีเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสิ่งที่ยั่งยืนครับและเดี๋ยววันหนึ่งค่อยมาแบ่งปันอีกเยอะนะครับความรู้วันนี้ผมได้จากครูบาอาจารย์โกโก้เยอะมากๆเลยและเดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ